สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เยลลี่ปีโป้ นี่คือโชว์สุดท้ายจากพวกเธอ The Sis
เพลง Uptown Funk ค่ะ
กับสัญญาณอันตรายของปิ่นข้าเจ้าและยายไหม
หนูคิดไว้ในหัวแล้วว่า มีอะไรก็ปล่อยออกมาให้หมดแล้วกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีช่างมันหนูจะเต้นให้สุดแหละ มันคือโอกาสสุดท้ายแล้วอะที่หนูจะได้ทำอะหนูก็ทำให้มันสุด
อยากทำตรงนี้แล้วก็แสดงให้คนดูให้กรรมการกับคนดูเห็นว่าแบบเราเต็มที่กับตรงนี้มาก
ถ้าโชว์นี้พวกเธอยังไม่สามารถพิสูจน์ความเป็น Girlgroup ได้ ความฝันของพวกเธออาจจบลงวันนี้
แค่คิดว่าเราต้องทำให้มันดีที่สุดสำหรับตัวเราแต่หนูไม่ได้คิดว่าจะต้องแข่งกับเพื่อนนะพี่เหมือนเดิม
และนี่ก็ถึงเวลาของ Uptown Funk
Uptown Funk คือที่หนึ่งในใจ
บรรยากาศที่คุ้นเคยเหลือเกิน สวัสดีค่ะ
พวกเราคือ
The Sis ค่ะ
ความรู้สึกแรกระหว่างนั่งรถมา หนูไม่รู้ว่าหนูจะมาเจอกับอะไร หนูรู้แค่ว่าวันนี้เราจะมารับโจทย์ร้องเพลงเป็นโจทย์ที่2ก็คือโจทย์ใหม่ของรอบนี้ค่ะ
ก็พอรู้มาบ้างค่ะว่าจะมีให้ทำโชว์อีกเพลงหนึ่งค่ะ
มีใครเคยร้องเพลงภาษาอังกฤษมาก่อนแล้วบ้าง
แต่มันเร็วอะ
เพื่อเราก้าวไปสู่ระดับสากลได้เราจะต้องมีเพลงต่างชาติเกิดขึ้นในแบบฉบับของวงอะไรคะ
The Sis
เพราะฉะนั้นเราต้องมีการทักทายแบบต่างประเทศมาทักทายแฟนคลับต่างประเทศหน่อยฮัลโหล
안녕하세요 The Sis 입니다
เฮ้
ฮัลโหล ฮัลโหล The Sis Hey 你好我们 The Sis Sis ผิดด้าน
สวัสดีเจ้า The Sis เจ้า
เพลงแรกไปละ เดี๋ยวมีหนึ่งเพลงที่เป็นเหมือนแบบโจทย์เพิ่มเข้ามา เพื่อเป็นการพิสูจน์ของวง The Sis เราไปสามารถบุกตลาดโลกได้หรือเปล่า
ต้องภาษาอังกฤษแน่ๆแต่ก็แบบเอ๊ะยังไงก่อนยังไงดีนะ
Snake Snake Fish Fish
มันก็คือเพลง
เพลง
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 เพลงนี้เหรอพี่แกงหนูแน่ๆเลย ไม่น่าจะต้องร้องโอ้โหมันคงยากค่ะถ้าได้ร้องเพลงนั้น
ไม่หรอกมั้ง
ผมไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไม่ใช่แต่ว่า
เดี๋ยวพี่จะแจกโน้ตไป
ฮะ
แจกเนื้อเพลงไปเพราะเดี๋ยวมันจะยาก
ฮัลโหล
ฝึกกันไปแปลก่อนอ่ะพี่มาดูพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ยังไม่เห็นเลยอุ้ย
นั่นคือจบเพลงเปิดเลย
เดี๋ยวใช้อันเมื่อกี้เหรอคะ
อะไรนะ
ใช้โซนดนตรีเมื่อกี้
จะร้องยังไงอ่ะ
นี่เป็น acting ของเรา
Hot damn ขอคำเดียวคำเดียวเลย Hot damn
แบบตอนนั้นแบบโล่งมากเลยค่ะแบบโอเคเป็นเพลงที่แบบเราคุ้นเคยเป็นเพลงที่แบบนักเต้นทุกคนต้องแบบต้องได้เต้นต้องรู้จัก
พอเปิดมาก็ฟังบ่อยอยู่ก็เริ่มแบบ สบายใจนิดนึงแหละ
คือชอบมากค่ะคือส่วนตัวชอบบรูโนมาอยู่แล้วค่ะแล้วก็รู้สึก happy แล้วก็ดีด้าเป็นพิเศษค่ะ
อุ้ยหนูดีใจอะที่หนูได้ร้องเพลงนี้หนูรู้สึกว่ามันมีความเท่ปนความขี้เล่นแล้วดนตรีมันก็หน้าแบบดีดนิ้วอย่างเงี้ยแล้วก็แบบถ้าคนที่ได้ฟังว่าจะต้องกระดิกเท้าหรือไม่กระดิกขาอะไรเงี้ยไปด้วยแน่ๆ
ว่าไม่เคยมาร้องหรือว่าแบบอ่านเนื้อเลยแค่แบบผ่านๆหูเฉยๆเพลงนี้หนูเคยฟังแบบเวลาไปเต้นไปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเปิดเพลงนี้แต่ว่าไม่เคยร้อง
พร้อมไหมคะเดอะซิส
พร้อมค่ะ
พร้อมแรงกว่านี้ค่ะ
พร้อมค่ะ
เย้
ภาพรวมของทั้ง 6 คนนี้มันก็จะคล้ากันไปนะคะเพราะว่ามีคนที่ร้องได้กับร้องไม่ได้เพราะไม่เคยฟังเพลงมาอย่างบางคนที่แบบ top form มาโดยตลอดเลยอะแล้วก็มาผิดฟอร์มเพลงนี้เช่นเอมี่เพราะว่าเหมือนไม่คุ้นกับเพลงนี้ เอมี่จะร้อง Hot Damn
หนูก็ยังคงร้องได้แต่คำว่า Hot Damn ร้องได้คำเดียวค่ะตอนนั้น
ตัวเองจะร้อง Hot Damn อย่างเดียวไม่ได้นะตัวเองต้องร้องอย่างอื่น ข้าเจ้านี่ตอนได้รับเพลง Uptown Funk อึ้งกิมกี่ไปเลยเหมือนไม่เคยฟังเพลงนี้
ก็ร้องเพลงเร็วขนาดนี้เป็นครั้งแรกก็รู้สึกท้าทายนะคะรู้สึกว่าเพลงมันสนุกมากๆถ้าเราทำได้มันก็คงจะทำให้แบบ stage ดูแบบดูลันลาดูสนุกทุกคนก็แบบจะสนุกไปกับเราดู challenge ดีค่ะ
อ่ะโอเคเพลงนี้มันจะแบบ เดี๋ยวค่อยใส่ลูกเล่นไปกันละกันแต่มาแบ่งท่อนนะ เนี่ย อ่ะท่อนแรกใครอยากขึ้นก่อน ยายไหมไหม ที่เมื่อกี้เห็นร้องแบบ มียายไหมกับดีน่าแล้วก็เชลซี ยายไหมสำหรับเพลงสากลอ่ะโอ้โหพอได้รับโจทย์เพลง Uptown Funk ปุ๊บเข้าทางยายไหมเลย คือยายไหมกับดีน่า top form มากเพลงนี้คือทำออกมาได้ดีเลยก็เลยขึ้นต้นเพลงเลย
ก็ดีใจนะคะที่ครั้งนี้ได้เปิดเพราะว่าตั้งแต่ครั้งที่แล้วจากลูกทุ่งหนูก็ยังไม่เคยลองเปิดเลย
สองบรรทัดแรกเป็นยายไหมใช่ป่ะแล้วก็มาดีน่าแล้วก็มาเชลซีถูกไหม
คือหนูรักการร้องเพลงอยู่แล้วแต่แค่มันทำได้ไม่ดีตอนนี้ก็มั่นใจมากขึ้นแล้วพอได้มาเจอเพลงที่เราแบบว่าเคยฟังมาบ่อยแล้วแล้วก็เลยแบบสบายใจยิ่งขึ้น
พอหนูฟังแล้วหนูพอรู้สึกว่าแบบเฮ้ย พอนี้มันใช่มันปังมากอะไรเงี้ยค่ะ
ร้องได้ทุกคนแหละจริงๆอ่ะร้องได้ทุกคนแต่ว่าความคุ้นเคยกับเพลงนี้ที่เมื่อกี้เนี่ยพอเปิดปุ๊บครูก็ได้ยินยายไหมดีน่าแล้วก็เชลซีจะร้องเพลงนี้ดังกว่าเพื่อน เราก็เลยจะเฉลี่ยกันนะแต่จริงๆแล้วทุกคนต้องร้องได้นะเราเอาคนที่รู้จักเพลงนี้เยอะใช่ไหม แล้วก็จะให้เป็นแก๊งไงเพราะฉะนั้นก็เลยไม่น่าจะเอาไว้ด้วยกันเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะเหลือปิ่นกับข้าวเจ้าต้องลองท่อน
ตอนแรกแบบว่าคือในใจตอนนั้นที่เหม่อลอยคือคิดอยู่ว่าเอาท่อนไหนดี เราขอท่อนนี้แต่ก็แบบในใจคือแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าให้ครูเขาเลือกให้ดีกว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเก่งอะไรเงี้ย
เพลงสากลเนี่ย Amazing เลยนะสำหรับปิ่นน่ะว่าเราไม่คิดว่าปิ่นจะตีโจทย์แตกเพราะเขาชอบ เหมือนเขาชอบแล้วเขาอินแล้วก็เขาสนุกกับเพลงพอเขาสนุกกับเพลงเขาก็เลยทำออกมาได้ดีเมื่อเขามาเข้าคู่มีท่อนร้องที่คู่กับดีน่าซึ่งเป็นคนที่ทำได้อยู่แล้วแล้วก็เก่ง เป็นคู่ที่ออกมาแบบลงตัวมากเลยดูดีเลยมีพลังทั้งคู่เลย
Gonna give it to ya, 'cause Uptown Funk gon' give it to ya. Saturday night we in the spot. Don't believe it, just watch. Come on.
2 3 4 5 6 7 8โอเค
มันไม่ได้เต้นเยอะขนาดนั้นแต่ว่า แบบครูติมกับครูไปก็บอกว่ามันต้องใช้ energy แบบสูงมากๆ
ท่าไม่ยากมากค่ะแต่ว่าพอมันต้องใส่ feel เข้าไปด้วยอะแล้ว เราต้องทำลายให้มันชัดในท่าที่มันแบบเล็กๆยิบๆย่อยๆอะค่ะมันยากตรงนั้น
Five and six and seven ปะปะปะอันนี้เร็วปะปะปะ อีกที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  อย่างนี้นะ
ครูว่าตอนซ้อมอ่ะพวกหนูสนุกกันมากกว่านี้เพราะว่ามันไม่มีความกดดัน เข้าใจป่ะมันไม่มีความกดดัน คือทำออกมาได้สนุกเลยแต่พอวันนี้วันที่ส่งการบ้านอ่ะ มันมีความกดดันอ่ะเข้าใจกังวลกดดันทุกอย่างเลย ไปครึ่งเพลงกันแล้วยังแห้งมากเลยอ่ะเอมี่ก็เหมือนกันเพิ่งมาคือโชว์รวมแล้วเนี่ยเพิ่งมาติดเครื่องตอนหลัง
วันนี้มันรู้สึกแบบมันเฟลไปหมดเลยแล้วหนูก็ผิดหวังในตัวเองมากๆเพราะว่าหนูไม่เคย แบบ เป็นแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ย หนูอะทำได้หนูมั่นใจว่าหนูอะแก้ได้แต่หนูแค่ผิดหวังกับตัวเองวันนี้ว่า ในความเป็นจริงอะเอมิก้าทำได้แต่ทำไมวันนี้ มันถึงทำไม่ได้
Uptown Funk อ่ะมันเป็น character ที่เรายังไม่เคยทำที่ไหนเลย ซึ่งหนูมั่นใจระดับหนึ่งว่าหนูจะทำออกมาได้ดี
ก็อยากให้เห็นความเป็นตัวเองที่มันจะมีความกลมกล่อมพิเศษ แล้วก็เวลาอยู่ด้วยกันแล้วสนุก แล้วก็ทุกคนอยากลุกขึ้นมาโยกไปกับพวกเราค่ะ
อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนสนุกกับโชว์แล้วก็ช่วยกันทำโชว์มาให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความพยายามค่ะของพวกเรา The Sis
มันคือโอกาสสุดท้ายแล้วอะที่หนูจะได้ทำอะหนูก็ทำให้มันสุด
อยากให้ทุกคนอย่าคิดมากทำเหมือนเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของเรา อะไรก็ได้ทำให้เต็มที่อย่าไปคิดว่าท่านี้ต้องเป็นแบบนี้ เราต้องร้องตรงนี้เสียงต้องเป็นแบบนี้ คิดว่าเป็นเวทีที่สนุกที่สุดแล้วก็แฟนคลับคนดูรอชมเราอยู่
This is the ice cold Michelle vibe, them white girls. This one for them good girls, them masterpiece. Darling, want it, living it up in the city. Cause sharks on the sailor wrong, gonna kiss myself, it's so pretty. Too hot, hot damn. The police and the fireman. Too hot, hot damn. Make a dragon wanna retirement. Too hot, hot damn. Say my name, you know who I am. Too hot, hot damn. I'm a bad about them when I break it down. Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. Girls is hallelujah. 'Cause Uptown Funk gon' give it to ya. 'Cause Uptown Funk gon' give it to ya. 'Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Saturday night we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, hey, hey. Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some liquor in it. Take a sip, sign a check. Julio, get it set. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi.
We show up, we're gonna show up. Smooth and fresh, just keep it.
Too hot, Hot damn, the police and no fireman. Too hot, hot damn. Make a dragon wanna retire, man. Too hot, hot damn, hot damn. Said my name, you know who I am. Too hot, hot damn. I'm a bad about that money, break it down. Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. Girls hit hallelujah. 'Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Uptown Funk gon' give it to ya. 'Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Saturday night we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Yeah. Don't believe me, just watch. Yeah. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 ooh. Before we leave. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Here we go. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. What would you say? Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Come on, baby. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Come on. Dance, jump on it. You sexy, then flaunt it. You freaky, don't own it. Don't brag about it, come show me. Come on, dance, jump on it. You sexy, then flaunt it. It's Saturday night, we in this spot. Don't believe me, just watch. Come on. Ha! Don't believe me, just watch. Ha! Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 ooh. Uptown, funk you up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 . Hey, uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Let's go. Uptown, funk you up. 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 Uptown, funk you up.
ก็หนูรู้สึกว่าเพลง Uptown Funk หนูทำได้ดีกว่าขั้นกูค่ะ เพราะอาจจะด้วยความมั่นใจมากกว่าด้วย
เพลง Uptown Funk พอโชว์เสร็จหนูก็หายใจแบบนี้เลย หนูพูดดูแล้ว อย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันเหนื่อยมากแล้วมันเหมือนแบบมันเป็นก๊อกสุดท้ายแล้วอะสบายใจค่ะ โล่งแล้วว่าสำเร็จแล้วแล้วออกมาดีด้วย
คือจะบอกว่าทำดีที่สุดในตอนเต้นก็ได้ แต่ว่ายังมีบางท่าที่แบบผิดพลาดไปบ้าง แต่ก็คือเต็มที่ที่สุดแล้ว คือบนเวทีครั้งนี้คือเต็มที่ที่สุดแล้ว
ดูเหมือนว่าทั้ง 6 คนจะลืมไปแล้วว่าเขาเนี่ยกำลังแข่งขันกันอยู่นะครับ และผมบอกเลยว่า 6 คนนี้ไม่ว่าใครจะได้ไปต่อ หรือใครจะได้กลับบ้านนะฮะไม่มีใครต้องเสียใจพวกคุณสุดยอดมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
มาที่กรรมการคนแรกเลย ยิ้มตลอดโชว์ผมดูนะครับ ไม่มีช่วงไหนที่เขาหุบยิ้มเลยนะครับ พี่ตงเหน่งครับโชว์นี้เป็นยังไงครับ ถูกใจแค่ไหน
มันสนุกมันเข้าถึงแก่นของเพลงอ่ะคือมันปล่อยไปเลยยิ่งไปกว่านั้นก็คือทุกคนสไตล์ออกหมดเลยนะคะแล้วก็ มันไม่ต้องกังวลนะแล้วมันเป็นโชว์ที่เราไม่สามารถจะละสายตาออกไปได้เลยต้องภูมิใจในตัวเองมากๆนะลูกทั้ง6คนเลยค่ะ ปรบมือให้เลยค่ะ
มาต่อที่พี่ป๊อบ ปองกูลครับโชว์นี้เป็นไง enjoy ไหมครับ
Enjoy มากๆสแวกมาก
Enjoy สุดยอด
คือพี่เนี่ย ชอบการที่พอถึงจุดที่พอเพลงมันออกมาแล้วอะลืมไปเลยว่า win zone red zone มันคืออะไรอะ พี่ว่าการเห็นความสำคัญของตัวเองในโชว์มันสำคัญ แล้วก็วันนี้เราเห็นแล้ว6คนตั้งใจทำมันออกมาได้อย่างดี แล้วก็ข้อผิดพลาดมีน้อยมาก ถือว่าเป็นเรื่องที่ ทำให้พี่ได้มีโอกาสดูโชว์ดีๆโชว์หนึ่งในวันนี้เลยนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะเก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยนะครับพี่ฮั่นครับเป็นยังไงบ้างโชว์นี้
ครับผมสำหรับพี่นะครับก็ทั้ง6คนพี่ต้องบอกว่าโชว์นี้พี่ให้ 10 10 10 10 10 10 10 ทั้ง6คนเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้พูดจริงๆนะครับเพราะว่าทุกคนทำได้ดีจน มันไม่มี ที่ติแต่พี่ว่าอย่างหนึ่งที่มันแบบแซงกันแค่นิดเดียวเลยนะ พี่อันนี้พี่ให้เอาไว้สำหรับโชว์ต่อๆไปหรือในอนาคตเลยนะครับเพลงที่มันแบบ character ชัดตั้งแต่ตัวนักร้องเนี่ยมัน ถ้าเราทำความเข้าใจตัวเพลงกับอารมณ์ได้ดีเนี่ยสุดท้ายมันอยู่ที่ความเก๋าบนเวทีแล้วว่าใครเก๋ากว่ากัน คนนั้นจะได้ win ไปครับผมนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รอบการแข่งขันในรอบ Dance Battle นะครับถ้าใครจำได้ตอนนั้นโชว์ของทีมแขกนะฮะถือว่าเป็นโชว์ที่ดีที่สุดโชว์นึงเลยและเขาก็บอกกันว่าทีมแขกจะเป็นตำนานผมเชื่อว่าครับถ้าหลังจากที่เทปนี้ on air ไปแล้วนะฮะน่าจะมีแคปชั่นที่ชื่อว่า The Sis จะเป็นตำนานเช่นกันนะครับและนี่คือ Uptown Funk จาก The Sis ครับ
ขอบคุณค่ะ
การแข่งขันย่อมมีผู้ชนะและผู้ที่จากลาครับ ทั้ง 6 คนนี้ครับ จะมี 1 คนครับที่ทางคณะกรรมการได้ทำการเลือกให้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและอีก 2 คนที่ทาง Paradise จะเป็นคนเลือกให้ผ่านเข้าสู่รอบชิงนะครับ 3 คนนั้นจะเป็นใครกลับมาลุ้นกันใน Idol Paradise ครับ